เริ่มเรื่องในปี 1941 ในช่วงสงคราม ทางด้านแนวหน้านะครับได้มีการปะทะกันระหว่างโซเวียตกับเยอรมัน โดยรถถังของฝ่ายโซเวียตคันหนึ่งก็พยายามที่จะยิงถล่มฝ่ายเยอรมัน แต่ก็โดนปืนต่อต้านรถถังนะครับยิงสวนกลับมาเสียหายอย่างหนัก ภาพได้ตัดมาหลังจากที่รถถังโดนยิง ชายคนนี้ก็มีชื่อว่าจ่าสิบเอกมิคาเอล คาราชนิคอฟ เขาเป็นพลขับในรถถังที่โดนยิงนั่นแหละครับ เขาถูกช่วยตัวเอาไว้ได้ แต่ก็ได้รับบาดเจ็บที่แขนซ้าย หลังจากที่พักรักษาตัวจนดีขึ้น คนที่เดินทางไหวก็จะถูกส่งตัวกลับเพื่อไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล ระหว่างที่มิคาเอลนะครับกับคนอื่นๆนั่งรถเพื่อกลับ รถก็เกิดติดหล่มไปต่อไม่ได้ มิคาเอลก็เลยบอกกับผู้กองนะครับว่ามีหมู่บ้านอยู่ไม่ไกลมาก ที่นั่นน่าจะมีม้าเพื่อเอามาลากรถได้ ผู้กองเขาก็เลยให้มิคาเอลนะครับไปกับเขาด้วย และระหว่างที่เดินทางไปที่หมู่บ้าน มิคาเอลเขาก็ได้เห็นปืนที่ผู้กองพกมาด้วย มันเป็นปืนกลรุ่นใหม่นะครับที่เพิ่งผลิตมาใช้ มิคาเอลเขาก็เป็นคนช่างสงสัย ก็เลยได้ถามผู้กองไปว่ามันยิงเป็นยังไงบ้าง แต่ผู้กองก็ตอบไปแค่ว่าต้องลองใช้เอง ตอนนี้นะครับทั้งคู่ก็ได้เดินทางจนมาถึงหมู่บ้าน ผู้กองก็ได้เอาปืนพกให้กับมิคาเอล แล้วก็บอกให้มิคาเอลนะครับค่อยตามมาทีหลัง เพราะในหมู่บ้านอาจจะมีพวกทหารฝ่ายเยอรมันอยู่ก็เป็นได้ ผู้กองได้เดินเข้ามายังหมู่บ้าน ก็เจอเข้ากับทหารของฝ่ายเยอรมันจริงๆ เขาจึงได้ใช้ปืนกลที่เขาพกมาด้วย ยิงทหารของฝ่ายเยอรมันทั้งสองคนที่เขาเจอ ไม่มีรอดครับ หลังจากที่ยิงเสร็จก็มีทหารของฝ่ายเยอรมันโผล่มาอีกคน ผู้กองจึงได้หันกลับไปยิง แต่ปืนดันขัดลำกล้อง จึงทำให้เขาโดนทหารของฝ่ายเยอรมันคนนั้นนะครับยิงสวนกลับมา จนผู้กองล้มลง มิคาเอลที่เห็นนะครับก็พยายามที่ใช้ปืนพกของเขายิงช่วย จนสามารถจัดการได้ และก็รีบวิ่งเข้ามาดูผู้กองทันที ผู้กองนะครับที่โดนยิงเขาก็ยังไม่ตายนะครับ แถมยังบอกอีกว่าปืนกลใหม่ที่ได้มา ระบบยิงออโต้คงไม่ได้รับการตรวจสอบ ยิงทีไรนะครับ ขัดลำกล้องทุกที หลังจากนั้นมิคาเอลก็ได้ให้ชายแก่ที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ เอามาลากพวกเขาทั้งสองกลับไปที่รถ ระหว่างนั้นมิคาเอลเขาก็ได้ถอดส่วนประกอบของปืนออกมาดู และดูเหมือนว่าปืนจะทำออกมาได้ห่วยแตกมาก มิคาเอลนะครับเขาก็เป็นนักประดิษฐ์เหมือนกัน จึงทำให้รู้เรื่องพวกนี้ พอพวกเขามาถึงรถก็ได้ใช้มานะครับลากรถขึ้นและหลังจากที่รถกลับมาใช้งานได้พวกเขาก็ได้เดินทางกันต่อ ในปี 1942 มิคาเอลเขาก็ยังคงรักษาอาการบาดเจ็บที่แขนกับไหล่แต่ดูเหมือนว่าหมอจะประเมินแล้วว่าอาการยังหนักไม่สามารถกลับไปทำหน้าที่เดิมได้จึงได้บอกให้มิคาเอลนะครับกลับไปรักษาตัวที่บ้านเกิดของเขา มิคาเอลนะครับเขาก็เลยตัดสินใจที่จะนั่งรถไฟกลับไปที่บ้านของเขาแต่ในระหว่างทางที่ได้นั่งรถไฟมิคาเอลเขาก็ได้คุยกับนายทหารคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บมาจากสงครามเหมือนกันคุยไปคุยมามิคาเอลก็ได้เอารูปปืนที่เขาได้วาดเอาไว้นะครับมาให้ทหารคนนั้นดูและก็บอกว่าเขาเคยคิดที่จะทำมันแต่ยังไม่มีโอกาส นายทหารคนนั้นก็เลยบอกว่าทางกองทัพน่าจะชอบเพราะพวกเขาก็คงอยากได้อาวุธที่ดีๆมาใช้เพื่อปกป้องประเทศบ้าง ทำให้มิคาเอลนะครับเขาคิดได้จึงไม่เดินทางกลับไปที่บ้านแล้วได้ลงที่สถานีมาไตเพื่อเดินทางมาที่อู่รถไฟนะครับที่เขาเคยทำงานมิคาเอลนะครับเขาได้เดินทางมาหาปาเวฟซึ่งเคยเป็นหัวหน้าเก่าของเขาและก็ได้พูดถึงการสู้รบที่อยู่แนวหน้าพวกศัตรูมันมีอาวุธที่ร้ายแรงมากกองทัพต้องการอาวุธที่ดีเพื่อใช้ในการต่อสู้ไม่งั้นไม่มีทางชนะแน่มิคาเอลเขาจึงเสนอให้มาสร้างปืนออโต้ที่นี่แต่เปเวฟนะครับเขาก็ไม่เชื่อว่ามิคาเอลเขาจะทำได้และไม่ยอมให้ทำที่นี่ด้วยจึงได้ไล่มิคาเอลออกไป หลังจากที่ผิดหวังออกมามิคาเอลเขาได้มานั่งรอรถไฟและระหว่างนั้นเขาก็ได้เห็นผู้พันวาชลอฟเดินมาพอดีมิคาเอลเขาจึงได้ไปเสนอไอเดียให้ผู้พันฟังและดูเหมือนว่าจะได้ผลครับผู้พันได้มีเอกสารให้มิคาเอลสามารถเข้ามาสร้างปืนต้นแบบในอู่รถไฟได้หลังจากที่เขาได้พื้นที่ทำงานมิคาเอลเขาก็ได้เริ่มออกแบบและก็สร้างปืนกลของเขาขึ้นมาโดยมีช่างที่ทำงานที่นั่นนะครับคอยช่วยเพราะพวกช่างนะครับเห็นถึงความตั้งใจของเขาพอมีคนมาช่วยไม่นานมิคาเอลเขาก็สามารถสร้างปืนกลต้นแบบของเขาได้สำเร็จตัดมาที่คาซัคสถานหลังจากที่การทดสอบเป็นไปได้ด้วยดีมิคาเอลเขาก็ได้เอาปืนต้นแบบนะครับของเขามาหาผู้พันวาชลอฟผู้พันคนที่ได้ช่วยให้เขาสามารถทำงานอยู่ที่อู่รถไฟได้นั่นแหละครับแต่ผู้พันวาชลอฟนะครับเขาก็ถูกส่งตัวไปที่แนวหน้าซะก่อนทำให้ไม่มีใครเชื่อนะครับว่ามิคาเอลเขาเป็นคนสร้างปืนนี้เองจึงถูกจับตัวและก็ยึดปืนต้นแบบไป พอยึดปืนต้นแบบของมิคาเอลไปนะครับผู้กองอันเดรก็ได้เอาปืนไปทดสอบตามคำสั่งพอทุกคนได้ทดสอบยิงปืนของมิคาเอลก็ถึงกับร้องว้าวเลยครับและก็ถามถึงคนประดิษฐ์ทันทีทำให้มิคาเอลเขาถูกปล่อยตัวและได้ทำหน้าที่เป็นนักประดิษฐ์เต็มตัวแต่ถ้ามิคาเอลเขาอยากจะให้ปืนที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมานะครับถูกนำไปผลิตออกมาใช้ได้จริงเขาต้องปรับปรุงให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมและต้องเข้าร่วมการแข่งขันการออกแบบที่ทางสหภาพโซเวียตจัดขึ้นถ้าการออกแบบของใครชนะนะครับปืนจะถูกนำไปผลิตออกมาใช้จริง ไม่นานนายพลคูเบสกินดูหลังจากที่เขาได้รับรายงานเรื่องปืนของมิคาเอลนายพลก็ได้เดินทางมาที่สนามทดสอบปืนนายพลก็ได้ทดสอบยิงปืนต้นแบบของมิคาเอลเองกับมือเลยและรู้สึกชอบมากนายพลได้บอกกับมิคาเอลนะครับว่าเขาจะส่งชื่อของมิคาเอลเป็นตัวแทนเขตเพื่อเขาร่วมแข่งขันการออกแบบปืน ที่มอสโกในปี 1943 มิคาเอลเขาก็ได้เดินทางมาที่ชูลอบเพื่อที่จะใช้ที่นี่นะครับในการออกแบบปืนของเขา แต่เนื่องจากเขาไม่ได้เรียนหนังสือ และก็วาดรูปไม่ค่อยเก่ง มันเลยเป็นอุปสรรคในการทำงาน แต่ก็ยังโชคดีนะครับที่นายพลได้เขียนหนังสือแนะนำมิคาเอลให้กับหัวหน้าที่นี่ เขาจึงถูกช่วยเหลืออย่างเต็มที่ในการออกแบบปืน ส่วนนี้ก็คือเอกาเทเลนา เธอถูกส่งตัวมาช่วยมิคาเอลนะครับในการวาดภาพปืนต้นแบบ หลังจากที่ทั้งคู่ได้ใช้เวลาในการทำงานร่วมกันมิคาเอลเขาก็เหมือนจะแอบหลงรักเอกาเทเลนาซะแล้ว ไม่นานทั้งคู่ก็ได้สร้างและก็วาดภาพต้นแบบของปืนได้สำเร็จ จึงทำให้หมดหน้าที่ของเอกาเทเลนา มิคาเอลเลยอาสาที่จะไปส่งเธอถึงที่บ้าน และพรุ่งนี้จะเป็นวันประกาศผล ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการออกแบบ เอกาเทเลนาก็เลยถามมิคาเอลนะครับว่า ถ้าเกิดไม่ชนะจะทำยังไงต่อ มิคาเอลเขาก็เลยตอบกลับไปว่าคงจะต้องกลับไปที่แนวหน้าระหว่างที่ทั้งสองกำลังจะแยกย้ายกันกลับ เอกาเทเลนาเธอก็ได้ขอบคุณมิคาเอลนะครับเรื่องน้ำตาลที่เขาได้ให้เธอ เธอบอกว่าลูกสาวของเธอนะครับชอบมาก สรุปนะครับ เอกาเทเลนาเธอมีลูกสาวอยู่แล้ว มิคาเอลก็เลยถามกลับไปนะครับว่าสามีของเธอเป็นทหารอยู่แนวหน้าใช่หรือเปล่า แต่เอกาเทเลนาเธอก็ตอบกลับไปว่าเธอไม่มีสามี และก็เดินกลับเข้าไปในบ้าน มิคาเอลเมื่อรู้ว่าไม่มีสามี ก็ถึงกับยิ้มออกมาเลยครับ พอรุ่งเช้าก็มีการประกาศผลออกมา แต่การออกแบบของมิคาเอลไม่ได้ถูกรับเลือก เขาแพ้การแข่งขันในครั้งนี้ หลังจากที่ผลงานของเขาไม่ได้ถูกรับเลือก มิคาเอลก็ถูกส่งตัวกลับไปที่คาซัคสถาน ดูเหมือนว่ามิคาเอลเขาจะเริ่มหมดไฟกับการประดิษฐ์แล้วนะครับ จนได้มาพบกับนายพลบูบัสกินดู นายพลที่ได้ส่งชื่อเขาเข้าไปร่วมการแข่งขันนั่นแหละครับ นายพลเขาก็บอกมิคาเอลนะครับว่าถ้าเลิกตอนนี้นะครับทุกอย่างที่ทำมาก็เสียเปล่าหลังจากที่ได้ฟังนายพลพูดดูเหมือนว่ามิคาเอลพอจะคิดได้ และก็มีแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้ง เขาต้องกลับไปพัฒนาปืนของเขาให้ดีมากยิ่งขึ้น มิคาเอลนะครับได้นั่งออกแบบปืนของเขาทั้งวันทั้งคืน และก็ยังได้รับความช่วยเหลือจากอันเดร และก็เพื่อนร่วมงานที่อยู่อู่รถไฟในการทำชิ้นส่วนขึ้นมา จนสามารถผลิตปืนกลต้นแบบตัวใหม่ของเขาขึ้นมาได้ และหลังจากที่ได้นำออกไปทดสอบนะครับผลออกมาก็ดีเกินคาดหลังจากที่ต้นแบบเป็นไปได้ด้วยดี เขาจึงได้นำต้นแบบมาที่ชูลอบที่มอสโกอีกครั้ง พอมาถึงนะครับ มิคาเอลก็ได้รีบมาหาเอกาเทเลนาทันที ครั้งก่อนที่ได้จากกันนะครับ ทั้งคู่แทบไม่ได้ล่ำลากันเลย ทั้งคู่ก็มีใจให้กันอยู่แล้ว เมื่อได้เจอกันอีกครั้ง ก็ได้สานสัมพันธ์ความรักกันทันที ตัดมาในวันประกาศผลการแข่งขันการออกแบบปืน หลังจากที่ได้นำปืนต้นแบบของแต่ละทีมไปทดสอบ ปรากฏว่าปืนต้นแบบนะครับไม่มีตัวอย่างไหนจะได้นำไปผลิตใช้จริงสักอันเนื่องจากไม่ตรงกับข้อกำหนดของลูกค้า และให้ทุกทีมนะครับลองกลับไปพัฒนาและประดิษฐ์ปืนขึ้นมาใหม่ มิคาเอลที่ได้ฟังนะครับก็หงุดหงิดเป็นอย่างมาก เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่เขาต้องผิดหวัง หลังจากที่ได้รับความผิดหวังครั้งที่ 2 มิคาเอลเขาก็ได้ไปหาหมอเพื่อตรวจร่างกายนะครับเพื่อให้รับรองให้เขาสามารถกลับไปเข้าหน่วยรถถังของเขาเหมือนเดิมแต่หมอก็ปฏิเสธนะครับเพราะแขนซ้ายของเขาไม่สามารถกลับมาใช้งานได้อย่างเต็มร้อยเหมือนเดิมแค่ยืดแขนตรงๆนะครับเขาก็มีอาการเจ็บแล้วประดิษฐ์ปืนก็ล้มเหลวจะกลับเข้าร่วมรบแนวหน้าก็ทำไม่ได้ทำให้ตอนนี้เขานะครับไม่รู้เลยว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิตดีผู้กองวาชิลีนะครับซึ่งเขาเป็นวิศวกรอาวุโสก็ได้เดินเข้ามาคุยกับมิคาเอลนะครับและเขาก็บอกว่าเขาเห็นแบบร่างแล้วมันมีศักยภาพพอที่จะไปต่อและเขาก็อยากทำธุรกิจนะครับและถ้าไปได้สวยมิคาเอลเขาจะมีแผนกการทำงานเป็นของตัวเองมิคาเอลนะครับยังอยู่ที่ชูลอบและไม่นานทุกคนก็ได้รับข่าวดีตอนนี้ฝ่ายเยอรมันได้พ่ายแพ้สงครามแล้วพวกเขาเป็นฝ่ายชนะทุกคนต่างดีใจนะครับที่ได้รับข่าวดีทำให้ตอนนี้แผนกผลิตอาวุธและทดสอบอาวุธดูเงียบเหงาไปเลยส่วนมิคาเอลนะครับเขาก็เดินทางไปหาผู้พันและก็บอกกับผู้พันนะครับว่าเขาเสียดายที่ต้องทิ้งอาวุธที่ได้คิดค้นมาแต่ผู้พันก็บอกกับมิคาเอลนะครับว่าเขาเพิ่งได้รับจดหมายมาจากกองทัพให้จัดหาอาวุธที่ทันสมัยนะครับมาให้กองทัพได้ใช้ผู้พันจึงได้บอกให้มิคาเอลนะครับทำงานต่อได้เลย หลังจากนั้นมิคาเอลก็ได้กลับมาออกแบบพัฒนาปืนของเขาใหม่ทั้งหมดเพื่อให้มันใช้งานง่ายที่สุดแต่เพื่อให้มันได้ผลิตจริงเขาต้องไปทดสอบที่โรงงานอาวุธโดยมีเล็กเจลีออฟนะครับเป็นคนดูแลซึ่งก็เป็นคู่แข่งของมิคาเอลด้วยและเขาก็มั่นใจนะครับว่าถ้าเขาไปทำงานที่นั่นอาวุธที่เขาออกแบบก็คงไม่ผ่านแต่เอกาเทเลนานะครับเขาก็บอกว่ามิคาเอลมันคือนักประดิษฐ์ที่เก่งที่สุดของโซเวียตยังไงก็ทำได้แน่คำพูดนี้นะครับทำให้มิคาเอลการทดสอบจริงแต่มิคาเอลเขาก็ไม่อยากจะให้ดูสักเท่าไหร่นะครับแถมนายพลเลสเตอรอยก็เป็นคู่แข่งของเขาแต่นายพลก็บอกนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขาไม่ขโมยความคิดของใครหรอกมิคาเอลจึงยอมที่จะให้ดู หลังจากที่นายพลได้เห็นปืนและชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆก็ถึงกับอึ้งในความสามารถนะครับรายละเอียดทุกอย่างสมบูรณ์มากนายพลจึงไม่ส่งปืนของเขาที่ได้ออกแบบไปทดสอบแต่จะส่งปืนของมิคาเอลไปเพราะโครงสร้างปืนที่จ่ามิคาเอลออกแบบมันดีมากและวันทดสอบปืนก็มาถึงมีปืนที่เข้ารับการทดสอบอยู่2โมเดลมีของมิคาเอลโมเดลและก็บันกินโมเดลบันกินโมเดลได้ทดสอบก่อนโดยด่านแรกนะครับนำปืนไปจุ่มน้ำก่อนที่จะเอาไปทดสอบปืนก็ยิงได้แค่2นัดเท่านั้นก่อนที่จะติดและยิงต่อไม่ได้และด่านที่2เอาปืนไปคลุกกับทรายและผลที่ออกมาก็คือไม่สามารถยิงได้เลย หลังจากนั้นก็เป็นคิวของมิคาเอลโมเดลโดยการทดสอบก็เหมือนกันครับแต่คราวนี้ปืนของมิคาเอลสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพถึงแม้จะจุ่มทั้งน้ำและก็คลุกทั้งทรายก็ตาม หลังจากทดสอบเสร็จมิคาเอลก็ได้กลับมาหาเอกาเทเลนาเพื่อบอกข่าวดีว่าปืนของเขาได้ผ่านการทดสอบเรียบร้อยแล้วส่วนเอกาเทเลนานะครับเธอก็ตอนนี้เธอท้องครับมิคาเอลที่ได้ฟังเขาก็ดีใจเป็นอย่างมาก